สวยนะครับสวย ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น มือสั่น นะครับ
แม่มองอ่ะ แม่มองแม่เจมอง
วันนี้พี่นำความรัก เข้ามาสมัคร สมาน
เอ็มปริญญากับนพรัตน์ คืนนี้ ขอจัดมาคู่ ไม่ว่าใครๆเขาก็รู้ ไอ้เรื่องเจ้าชู้ จัดจ้าน
ทั้งงานวิทย์ งานปรี ยังเล่นได้อีก หลายปี
หลายปีจริงเหรอ
ถึงอายุ เข้าหลักสี่ แต่หน้าของพี่ ยังหวานอายจังเลย
หวานจริงเหรอ ฮะ
ใครแต่งกลอนนี้เนี่ย
หน้าหวานแล้วเป็นเบาหวานเอาให้แน่นะ
ถ้ายอมให้พี่หอมแก้ม จะรัก น้องแอม นานๆ
หน้าหวานแล้วยังปากหวานอีกนะ
บางสีชาติและจันจิลา ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับเจ้าชายลิเกครับ ทูลไทยบรจันทร์เลยครับรับบทบาทเป็นมังลายพี่ชายคนโตครับ
ธรรมดา จูจีกันอยู่เชียวนะ
นกมา เป็นคู่ รู้ นะครับ ทูลไทยต้องอับ ยืนอาย ขาดคู่หญิง ยิ่งใหญ่ มามอบถวายคืนวัน เพราะทูลไทยไหวทอง34บอกน้อง ไม่เท็จ ไกล จันเพน สู่เบญจเพส สุด
เบญจเพสเท่าไหร่ครับ
อย่างน้อยก็นพรัตน์นพรัตน์หลักสี่เราหลักสาม 35
35หรือ53เนี่ย
แหมมาด้วยกันแหม35หรือ53แหมมาด้วยกันนี่มาด้วยกันนี่ ใกล้คืนวันเพ็ญ สู่เบญจเพสความรักเป็นเหตุประหาร รักยังหวานซึ้ง น้องหนึ่งน้องสอง ตามมาเกี่ยวดองคนดี ขอบคุณพี่เปียง วันธนี รักยังอารี ลูกหลาน ยังมีแฟนคลับ กราบขอบพระคุณ สนับสนุนผมนี้ ไม่กล่าวเท็จ ให้เป็นเศรษฐี ถูกลอตเตอรี่ หมื่นล้าน ชาวอุดมสุข ความทุกข์อย่ามาสูง จงปิดประตู ดวงไม่ตก รักไก่ลิบ วิปโยค ไอ้หนุ่มตาโศก ดวงสั้น มองในเรื่อง ไม่เปลืองเวลา เหมือนเทวดา ใจดำ เกิดมามีกรรม เหมือนคนดังกล่าว ทูลไทยยังเศร้า โศกสาดนั้น พระเอกผู้ไทย คงไร้คู่ เห็นที จะอยู่ ขึ้นคาน ปีหน้าบวชเรื่องนี้เจ้า หัวเราะทำไม
ฮะ
หัวเราะทำไม
เขินนะที่จะได้บวชแล้ว ท่านพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไปรับเบี้ยยังชีพก่อน
บวชรอบสองไง
ไปรับเบี้ยก่อน
ถวายพระโคมพระองค์ท่านพี่ครับ
ชีวิตทุนไทยก็เหลือเพียงบางส่วน ขอบคุณนะครับ
สวัสดีจ้ะ ไอ้เหี้ยไอ้กูผิดเรื่องทุกคืนเลยที่ผาย
ที่ถวายโคมใครนักหนา
ขอบคุณนะครับ พี่สาวนะครับ
เริ่มสับสนและเริ่มสับสนขอบคุณครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณพี่สาวที่ดูลิเกเป็นนะครับ
ครับผม
ขอบคุณสุขรับรางวัลน้ำใจมอบให้พระเอกคนไทยเหมือนกันและพระเอกนพรัตน์ไม้หอมนะครับ
ขอบคุณครับ เราสัญญาว่าเราจะเดินไปด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อีกสักครู่พบ
จ้า
เนี่ยฝั่งนู้น
กับนางเอกวรภาเนกลาภนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะครับ ไม่รู้ว่าปีหน้าหามาไม่ทราบข่าวพ่อมาเล่นหลายปีแล้วเหรอ
ขอบคุณครับ
ทำไมทูลไทยไม่รู้ล่ะ พี่ทูลไม่มาพี่ทูลไปไหน อ๋อสงสัยไปเมืองนอก ไปอเมริกากาฬสินธุ์เนี่ย ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ
ให้เลยครับรีบให้ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องสาวนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องสาวโจอุดมสุขนะครับขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณที่สูงขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆดีกว่าพักก่อนสัตว์จะปนี้ขอบคุณที่สูงครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับขอบคุณนะครับรู้เรื่องไหมเนี่ยที่พูด
ขอบคุณครับ
ไหนยักหน้ารู้เลย ขอบคุณนะดูลิเกดีๆมาเยอะแล้ววันนี้มาดูทูลไทยบ้าสักวัน
ปกติก็บ้าทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแก
นี่มึงมากับใครมึงมากับใคร
มากับเจ๊
มังนาลา
ท่านพี่มังลาย
พี่เองเห็นน้องทั้งสองนั้นมีความรักความผูกพันกันมาแรมปีพี่เองจึงมั่นแม้ว่ายังหาคู่ไม่ได้แต่พี่ก็มีความสุข เห็นเจ้ารักกัน
ว่าแต่พี่
เจ้าหาว่าพ่อไม่ตาย ท่านพ่อคงมีสุขไม่น้อย
เมื่อไรจะสละโสดสักทีนะพี่
เดี๋ยวรอให้หมดหนี้หมดสินก่อนพี่ก็จะมีเมียสักที
ก็มีแฟนกันหมดแล้ว
นี่เหรอ
เนี่ยจัดไว้ให้พี่เลย
เนี่ยเหรอ
ใช่
กูยังไม่รอดเอามันมาเลี้ยงอีก
เนี่ยเลี้ยงรุ่นนี้ดีเลี้ยงรุ่นนี้ดีแล้ว
เอามันมาทำไมอีกอันนี้
สบายสบาย
เอาไว้ถึงเวลาแล้วพี่จะมีแต่ยามเนี้ยฝีไม้ลายมือฝึกกันบ้างหรือยัง
ฝึกทุกวันแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ฝึก
ยังไม่มีเรื่องหมอ
อาใช่งั้นเอามังดารา
อ้าว
เจ้าก่อนเลย จะเป็นน้องคนที่สองต่อจากพี่ ฝีมือเจ้าคงไม่หย่อนกับพี่
พี่มังมา
ระวังตัวกันด้วยนะ
ชวนน้องซ้อมเพลงดาบ
ยืนเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งคู่ดีกว่า
ผู้เป็นพี่ต้องการ ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เพื่อพ่อภูมิใจ
แอมมึงเอาเนื้อมาแปะให้ใครอ่าน
ผู้รู้ชมบทบาทการแสดงจากพระเอกทูลไทยบรจันทร์พระเอกนพรัตน์ไม้หอมและเพชรน้ำหนึ่ง
แปะ
บุตรแสวงครับ
ระวังตัวไว้ด้วย
โอ้โหโอ้ปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดแม่ปรี๊ดปรี๊ดเสียบแม่ให้ทะลุเลยเนาะ
ระวังหลังไว้
เสวตฉัตรเตมังยี
แหมเก่งเกิน ก็บอลจับไหม ให้เด็กๆไว้ก่อน
มีแรงไหมเนี่ย
สู้เขานะ
โอ้รุ่นนี้มึงไม่ต้องไหว้แล้ว
สู้เขานะ
ออกมาขนาดนี้ โอ้เป็นไงเป็นไงปรี๊ดปรี๊ด ถึงอายุจะ50แต่ชีวิตยังเหมือน20เลยเว้ย กูก็ไม่น่าพูดเรื่องจริงแต่ก็จะเคืองกูนะเนี่ย
ระหว่างที่มังรายฝึกซ้อมกับมังสีชาติเสียงหนึ่งกระดังช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยกันทีแล้ว
ทำไมอีกแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ไอ้ต้องใส่ลิเกมีเรื่องว่ะ
มังดารา มังสีชาติ ผู้ชายทั้งหมดเรารีบไป ผู้หญิงดูแลกันด้วย
จันจิรา
เข้าใจไหมอย่าออกไปนะเดี๋ยวมีอันตราย
ทำไปพักให้เรียบร้อยกัน
เชิญท่านพี่
เรื่องจากนี้เดี๋ยวผู้ชายจัดการ
อย่าออกไปไหนนะจันจิรา ฝากดูแลด้วย
เอาเฮ้